กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกขอต้อนรับสู่ช่อง The Star เก้าห้าสี่ Channel โดย หมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับคุณค่ะ ชาวพิจิกว่าในช่วงปักแรกนี้ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้าง การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้ชาวพิจิกทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวง เป็นการเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลเป็นดวงคุณเอง สแกน คิว อาร์ Code ค่ะ แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ด้วยพลังงานของไพ่ขลังออราเคิล ไพ่ยูนิเวิร์ส ไพ่วัจนสุภาษิต บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ องค์ปู่ฤาษีร้อยแปด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวพิจิก ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีพิจิกด้วยเถอะค่ะ สาธุ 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 เราจะมาเปิดไพ่กันนะคะ เริ่มต้นที่วัจนะสุภาษิตนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงปักแรกนี้จะเป็นอย่างไรคะ วางในรูปแบบทักษะนะคะ ตัวตนบริวาร การงาน ภูมิหลังที่ผ่านมา แพชชั่น อุปสรรคนะคะ ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ชาวพิจิกในช่วงปักแรกนี้ค่ะ ดวงชะตาของชาวพิจิกค่ะ ตัวตนของชาวพิจิกนะคะ ในตำแหน่งแรกนะคะ ความรู้สึกนึกคิดตัวตนของคุณนะ นะคะ ที่ผ่านมา คุณได้ไพ่อะไร ไพ่หัวล้านได้หวี อ่า ชาว พิจิกนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของการงานนะ หรือว่าในเรื่องของการที่จะ เอ่อ ใช้คนนะคะ หรือว่าการกำกับดูแลอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะมองว่าคุณทำได้ไม่ดีพอนะคะ หรือว่าทำพลาดไปก็ได้นะคะ หัวล้านได้หวีเนี่ยบางครั้งเนี่ยในการที่เราจะบอกเอ่อผู้ใต้บังคับบัญชาหรือว่าลูกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะจัดสรร อาจจะ วางแผนงานอะไรยังไม่เป็นระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่า เอ่อเอาคนชำนาญการอีกด้านหนึ่งไปทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ นะคะ หรือตัวเราเองเนี่ยกำลังอยู่ใน เอ่อสภาวะที่ว่า เราอาจจะมองว่าเราไม่ชำนาญในสิ่งที่ทำอยู่ก็เป็นได้นะคะ หรือว่านายให้ไปทำในสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรามองว่ามันไม่ใช่ นะคะ มองว่าไม่ตรงกับเรานะคะ หรืองานในหน้าที่รับผิดชอบเราเนี่ย เรามองว่าแบบ ยังไม่มีความมั่นใจมากเพียงพอในงานที่ทำก็เป็นได้นะคะ หัวล้านได้หวีเนี่ย บางทีจัดสรรอะไรยังไม่ลงตัวมากพอ นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ในเรื่องของตัวตนนะคะ หรือว่า สิ่งที่คุณเคยโดนมานะคะ สิ่งที่คุณเคยเผชิญมาแล้วก็เป็นได้นะคะ ในตำแหน่งต่อมา บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชา ครอบครัววงศาคณาญาตินะคะ ลูกเต้า ภรรยา สามี หรือแม้แต่กระทั่ง สังคมที่แวดล้อมตัวคุณ นะคะ บริวารคุณได้ไพ่อะไร บริวารคุณได้ไพ่ปั้นน้ำเป็นตัว เนี่ย ชาวพิจิกก็ต้องระวังนะคะ บริวารอาจจะ เอ่อบอกเล่าในบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันไม่เป็นความจริงก็ได้นะคะ อาจจะ อุปโลกขึ้นมา เออ หรือว่าแต่งเติมขึ้นมาเกินจริงเกินไปนะคะ ไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นจริงนะ บางสิ่งบางอย่างที่เขาพูดกับคุณบอกคุณเนี่ย บางครั้งเนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่ ไม่ชัดเจนหรือว่าอาจจะหาข้อมูลข้อเท็จจริงไม่มีเลยก็ได้จากคนคนนั้น นะคะ บริวารคุณอาจจะกำลังสร้างปัญหาให้คุณอยู่นะคะ เพราะว่า ในเรื่องของการปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ยมันก็จะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย เกิดปัญหา นะ กับตัวเราได้เช่นกันนะ เรื่องราวที่ไม่จริงนะ ความจริงเป็นอย่างนี้เล่าไปอีกอย่างหนึ่งอ่า หรือว่าความจริงมีอยู่นิดเดียวนอกนั้นแต่งเติมเสริมแต่งนะ ให้ ให้มันดูแบบดูตัวเองดี ดูว่าตัวเองใช่ ดูว่าตัวเองถูกอะนะคะ ชาวพิจิกเนี่ยคุณกำลังจะเผชิญกับบริวารที่ปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ยพูดเรื่องไม่จริงให้คุณฟังนะคะ หรือว่าไม่มีข้อมูลความจริงอยู่เลยก็ได้นะ ชาวพิจิก อาจจะทำให้คุณแบบเสียหายได้นะคะ ปั้นน้ำเป็นตัว อ่ะ ในตำแหน่งต่อมา ในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ สิ่งที่คุณคิด อืม สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ก็เป็นได้ รวมถึงสุขภาพร่างกาย คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง อ้าว ช่วงนี้แสดงว่าสวย หล่อ ดูดีนะคะ ใส่ใจในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก ใส่ใจในเรื่องของหน้าตา ผิวพรรณ ทรงผม นะคะ ทุกอย่างนะ ความที่จะทำให้คุณดูดี มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ ดูแล้วเป็นที่ชื่นตาชื่นใจของคนหรือว่าของผู้พบเห็นนะ คุณก็มีรูปร่างหน้าตาที่ดีนะคะ ใส่ใจดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง คุณมองว่า เอ่อ คนเราถ้าดูดีหรือว่าหน้าตาบุคลิกภาพ เสื้อผ้าหน้าผมดี มันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามารวมถึงอาจจะเชื่อมโยงไปในเรื่องของการงานได้ด้วยนะคะ หน้าตาดีบุคลิกดีแน่นอนมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ชาวพิจิกนะคะ <coughs> ตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมี อวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ความเจริญก้าวหน้า ความรุ่งโรจน์ ความรุ่งเรืองในเรื่องของงานนะคะ ความประสบความสำเร็จคุณได้ไพ่อะไร ลืมตาอ้าปาก อืม แสดงว่าชาวพิจิกหลายๆคน คุณจะได้อวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ เอ่อ เขาวัดผลใช่ไหมนะคะ วัดผลในเรื่องของการทำงาน เอ่อ performance อะไรต่างๆอะนะคะ จัดเรตติ้งอะไรต่างๆเนาะนะคะ คุณจะได้ลืมตาอ้าปาก โอ้ย จะได้รวย จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้สองขั้นสามขั้น เออ นอกจากนั้นยังไม่พอเงินก็จะยิ่งเพิ่มยิ่งเยอะขึ้นด้วยนะคะ คุณจะลืมตาอ้าปากในช่วงปักแรกนี้นะ ชาวราศีพิจิกนะคะ โอ้โห ลืมตาอ้าปากกันตั้งแต่ต้นเดือนกันเลยทีเดียว เออ นะคะ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะ สัญญาณที่ดีในเรื่องของงานน่ะ แสดงว่ามีความเจริญก้าวหน้า อาจจะได้งานใหญ่นะคะ อาจจะได้งานใหญ่ได้เซ็นสัญญา อ่า นะคะ บิ๊กดีล ปิดดีลได้ขายที่ได้ ได้ได้หมดเลยนะ ปิดดีลได้ขายที่ นะคะ ปิดประกันแอปใหญ่ได้ เออ ลืมตาอ้าปากกันไปเลยทีเดียวชาวพิจิกนะคะ ในเรื่องของงานนะ ไพ่สวยงามโดดเด่น ในตำแหน่งต่อมา ในตำแหน่งสีนะคะ ชื่อเสียงเงินทอง เสน่ห์เมตตามหานิยม อืม โชคลาภ อืม คุณได้ไพ่อะไร จับปลาสองมือ เอ้า แสดงว่ามีลาภสองทาง อืม มีลาภสองทาง มีโชคสองชั้นนะคะ จับปลาสองมือไปอยู่ในตำแหน่งเงินทองด้วย แสดงว่าจะมีอะไรเข้ามาพร้อมๆกันน่ะ ต้องจับไว้ให้ดีๆนะ ชาวพิจิก จับปลาสองมืออ่ะ ต้องจับไว้ให้แน่นนะคะ ถ้าคุณจับไว้ให้แน่นเนี่ย ดีแน่นอนเลยนะคะ จับปลาสองมือนะ ชาวพิจิกนะคะ หรือว่าในช่วงนี้คุณอาจจะแบบหมายมั่นปั้นมืออะไรใครบางคนก็ได้ เออ แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะตัดใครคนใดคนหนึ่งออกก็ได้เช่นกันนะคะ จับปลาสองมือเนี่ยนะ อาจจะช่วงนี้เสน่ห์แรงชอบหลายคน เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าเป็นไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งไงนะคะ หน้าตาดีแล้วก็ยังไง แล้วก็จะดึงดูดผู้คนเข้ามาหา ตอนนี้เลือกไม่ถูกอ่ะ ชาวพิจิก เออ นะคะ เสน่ห์ดีเสน่ห์แรง ตอนนี้เลือกไม่ถูกแล้วนะคะ จะเอาใครดีนะ จับปลาสองมือนะ ชาวพิจิกนะคะ ก็ต้องดูดีๆ เลือกดีๆนะคะ ในเรื่องของตกในเรื่องของเสน่ห์ด้วยเมตตามหานิยมนะคะ ถ้าคุณมองว่า control ได้ก็ดีไปนะ ถ้า control อะไรไม่ได้ก็ต้องเลือกนะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแหละ ให้คุณเลือกนะคะ ชาวพิจิกเลิศมากนะ ช่วงปักแรกนี้ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมูลละ อดีตที่ผ่านมา มรดกตกทอดนะคะ ภูมิหลังคุณได้ไพ่อะไร คว่ำบาตรนะ ชาวพิจิกคุณอาจจะตัดการมีสัมพันธ์กับใครบางคนมาตั้งแต่อดีตจนถึงตอนนี้ก็ยังตัดอยู่ก็ได้นะคะ คือคว่ำบาตรกันมานานแล้ว เออ ไม่อยากที่จะปฏิสัมพันธ์ ไม่อยากจะคบกับใครบางคนคนนั้นจนถึงทุกวันนี้นะคะ ก็ยังคิดอย่างนั้นอยู่ก็ได้นะคะ คุณอาจจะกำลังคว่ำบาตรใครอยู่ หรือว่าคว่ำบาตรมานานแล้วก็ได้ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีวี่แววหรือจะยังไม่มีทีท่าที่อยากจะไปคบค้าสมาคมกับคนคนนั้นอยู่ก็เป็นได้นะคะ คุณคว่ำบาตรใครบางคนแหละ เพราะว่าเขาทำไม่ดีกับคุณ เขาทำสิ่งให้คุณเสียใจ อ่า หรือว่าทำเรื่องเลวร้ายอะไรให้กับคุณเป็นอะไรที่แบบว่าจำฝังใจอะนะคะ คุณก็คว่ำบาตรคนนั้นไปเลยนะ ตั้งแต่อดีตมาแล้ว จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีกันนะคะ ชาวพิจิกนะ คว่ำบาตรใส่กันนะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความขยันอดทน ความมี passion นะคะ รังสรรค์ ความ create นะ สร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ๆนะคะ ผลงานใหม่ๆ ความขยันหมั่นเพียร คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่บนบานศาลกล่าว โอ้ย ชาวราศีพิจิกนะ คุณเป็นคนที่บนบานศาลกล่าวมาโดยตลอด แล้วก็จะส่งผลดีให้กับคุณภายในต้นเดือนกันยายนนี้ปักแรกนะ บนบานศาลกล่าวนี่นะคะ หรือว่าชาวพิจิกหลายๆคนอาจจะต้องแก้บนอะไรได้บ้าง เออนะคะ เพราะว่าได้ในสิ่งที่หวังนะ คุณอาจจะมีการแก้บนแล้วก็เป็นคนที่บนบานศาลกล่าวแล้วได้ด้วยนะ ชาวพิจิกนะ บนบานศาลกล่าวแล้วได้ในสิ่งที่สมหวังสมความปรารถนานะคะ นะ ไปตกอยู่ในตำแหน่งอุตสาหะด้วย อ่า จะบังเกิดผลนะ ตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การสนับสนุนส่งเสริม ความช่วยเหลือผลักดันนะ หรือเพื่อนฝูงเราเนี่ย แวดวงที่เรารู้จักเนี่ยนะคะ สังคมเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ มีใครสนับสนุนคุณไหม ล้วงคองูเห่า อ่ะ ชาวพิจิกนะคะ คุณกำลังล้วงคองูเห่าใครอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ารู้ว่ามี มีวี่แววที่จะกำลังทำงานหรือว่าทำสิ่งสิ่งนี้อยู่อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ไปตกในตำแหน่งผู้ใหญ่ด้วยเออนะคะ อย่าเพิ่งไปทำให้ใครบาดหมางหรือว่าอย่าเพิ่งบังอาจไป เอ่อ ไปเล่นกับใครที่เขามีพลังอำนาจนะคะ หรือว่ามี power เหนือกว่าเรานะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้การงานคุณกำลังดีนะคะ อย่าเพิ่งไปคิดที่จะล้วงคองูเห่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องทำตัวนอบน้อมถ่อมตนไปก่อนนะคะ ชาวพิจิกนะ อย่าไปทำอะไรเกินหน้าเกินตานะคะ เดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจะไม่รักใคร่เอ็นดูนะ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ชาวพิจิก ตำแหน่งกาลกินีนะ อุปสรรค ศัตรูคู่อาฆาต คู่แค้น เออ คอยขัดแข้งขัดขาคุณน่ะ อุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ตำแหน่งนี้คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด เอ้า แสดงว่าคุณก็เป็นคนที่ เอ่อ รู้จักวางตัววางตนนั่นเองนะคะ เดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดนะ นะคะ แสดงว่าคุณก็เป็นคนที่มีแผนการนะ ที่จะหลบเลี่ยงในเรื่องของศัตรู หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณก็จะเป็นคนที่เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด อืม นะอาจจะมีการปรึกษากันเอ่ออาจจะมีการขอความคิดเห็นต่างๆนานาช่วยเหลือในเรื่องของปัญหา หรือในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่นะคะ ปัญหาก็ดีหรือว่าอะไรที่มันจะทำให้เป็นอุปสรรคคุณ คุณก็สามารถคลี่คลายไปได้ เพราะว่าคุณทำตามแบบแผนนั่นเองนะนะคะ ถ้าคุณทำตามแบบแผนหรือว่าต้นฉบับที่เขาทำกันอยู่นะคะ หรือว่าที่เขาเคยเดินอยู่ที่ที่มันมีอยู่นะคะ คุณก็จะไม่เกิดปัญหาอย่างแน่นอนนะคะ ชาวพิจิกนะทำตามผู้หลักผู้ใหญ่นะทำตามอย่างที่เขาเคยทำกันมา แล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยนะ จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นกับคุณ อ่ะ เรามาดูค่ะ ไพ่ขลังออราเคิลการงานการเงินความรัก การงานการเงินความรักของคุณเป็นอย่างไร ปักแรกนี้ค่ะ ชาว โอ้โห เห็นไหม คุณใบแรกคุณก็ announcement แล้วอะนะคะ ความมีชื่อเสียงนะ ไพ่ใบนี้นะคะ ความมีชื่อเสียง การประกาศให้โลกรู้ว่าเราเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จนะ ไพ่เนี้ยจะตรงกันกับไพ่วจนะสุภาษิตซึ่งขึ้นในตำแหน่งงานด้วยนะนะคะ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ คุณจะมีรายชื่อที่ประกาศออกมาอ่านะคะ ที่ประกาศออกมาแล้วล่อนเมลไปทั่วบริษัทนะนะคะ announce ให้คนได้รู้ว่าคุณได้มีการปรับตำแหน่งนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เออ เป็น ซีเนียร์ เป็นผู้จัดการ เป็น ซี อี โอ เป็น ซี เอฟ โอ เออ นะคะ เป็น ยู เอฟ โอ <laughs> นะ นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่ามีชื่อเสียงนะคะ ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อ่ะ ในตำแหน่งต่อมา โอ้โห เห็นไหม ชาวพิจิกนี่คุณใช่เล่นนะ นะคะ คุณจะแบบว่า เฟมัส มากๆ มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วนะคะ อาจจะอยู่ในแวดวงของสายงานที่คุณทำอยู่ หรือบางคนแบบดังระดับประเทศก็ได้ อ่ะ เห็นไหมคะ คุณอาจจะเป็นดารานักร้องนักแสดงได้หมดนะคะ คุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะ ปังมาก announce ไม่พอและยัง famous อีกต่างหาก ชาวพิจิกเลิศนะคะ ช่วงปักแรกนี้นะคะ รูปลักษณ์ภายนอกอะไรคุณดีด้วยนะคะ หลายๆอย่าง ช่วงจังหวะและโอกาสมาถึงคุณแล้ว โอ้ยพิจิก รวย เออ บางคนสงสัยจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ เนี่ย นะ พิจิก สงสัยพิจิกจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ รวยดังอ่ะ เออ ไม่ได้ว่าถูกแบบว่า เออ หกล้านหรืออะไรเงี้ย คุณอาจจะถูกแบบดังอ่ะ ถูกแบบว่าจำนวนเงินเยอะๆมากๆ อย่างที่ไม่เคยมีใครได้สิ่งสิ่งนั้นมาก่อน อ่า หรือบางคนอาจจะได้ในเรื่องของงานก็ได้นะ ซึ่งไม่เคยมีใครทำได้ นะคะ ไม่เคยมีใครทำได้ ไม่เคยมีใครทำชื่อเสียงได้ถึงขนาดนี้ อ่ะ ชาวพิจิก คุณจะเป็น ที่หนึ่งนะคะ announcement ตามด้วย famous ตามด้วยรวย เห็นไหมคะ คุณจะโชคดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โชคลาภหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการงานก็ได้ คุณจะเป็นคนที่สำเร็จอย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะ คุณอาจจะทำลายสถิติ นะคะ นะ ชาวพิจิกนะคะ รวยดัง เป็นที่รู้จักนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ กำลังจะมาเยือนชาวพิจิกในช่วงปักแรกนี้นะคะ decorate นะ หลายๆคน นะคะ อาจจะเป็นแชมป์ ในเรื่องของ สิ่งที่ตัวเองทำนะคะ คุณอาจจะเป็นแชมป์ เอ่อ อะไรอะ ทำอาหาร เออ นะคะ คุณอาจจะเป็นเชฟกระทะเหล็ก เออ <laughs> เออ นะคะ ชาวพิจิก คุณอาจจะเป็นคนที่เก่งที่สุดในสายงานหรือว่าในอาชีพนั้นๆนั่นแหละนะคะ เมื่อกี้หมอดาวยกตัวอย่างนะคะ นี่มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ชาวราศีพิจิก นี่ตรงนี้ไปตกอยู่ในตำแหน่งความในใจ คุณอาจจะคิดว่าโอ้โหโลกมันไม่ยุติธรรมสำหรับฉันเลยอ่ะ ฉันโดนกลั่นแกล้งมาโดยตลอดนะคะ เหมือนแบบว่าโลกนี้มันช่างเล่นตลกกับฉันเหลือเกินนะ อยุติธรรมกับฉันเหลือเกิน จะทำร้ายจิตใจ จะทำร้ายฉันไปถึงไหนอะ ในช่วงปักเนี้ย คุณจะได้แบบว่า โอ้โห รวยมั่งคั่ง เฟมัส ดังเปรี้ยงปร้างนะคะ ชาวพิจิกนะคะ คุณจะ รวยก็ไม่ใช่ว่ารวยธรรมดา รวยแล้วก็แบบดังกระฉ่อนเลยนะ เออ นะคะ ชาวพิจิกนะ ไม่ว่าจะอยู่สายงานอะไร ชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการทำอาหาร ของกินของใช้ของสวยงาม หรือว่าสายทางด้านอาร์ตศิลปะ ตกแต่ง เดคอเรต อะไรต่างๆนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม นัก เอ่อ ออกแบบ อืม นะคะ แฟชั่น อืม ได้หมดเลยนะคะ ชาวพิจิก ร้านอาหาร นะคะ หรือว่าคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานรังสรรค์ผลงานสิ่งใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณจะชนะเลิศเป็นที่รู้จักของคนเป็นวงกว้างหรือว่าของคนทั้งประเทศก็ได้ เออ นะ ชาวพิจิกจะบอกว่าอีนี่มันเวอร์อีกแล้ว <laughs> เออ อีหมอคนนี้มันเวอร์ว่ะ มันชอบพูดอะไรเวอร์ๆ เออ นะคะ เราต้องพูดให้มันแบบว่า อลังการนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอิงตามไพ่นะคะ ไพ่มีความอลังการ เราก็ต้องเปรียบเทียบให้เห็นว่าคุณสามารถที่จะแบบ worldwide ได้ เออ นะคะ announce ให้โลกรู้ ประกาศให้โลกรู้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ความสำเร็จ อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่งร่ำรวย เฟมัส มากๆ นะคะ เรามาดูไพ่ Universe นะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภ สิ่งที่ไพ่อยากบอก สิ่งที่ไพ่อยากเตือน โอ้ย เห็นไพ่รวยนี่ก็ ปังแล้วอะนะ ชาวพิจิก นะคะ ไหนดูสิคะ การงานคุณเป็นอย่างไรคะ การงานชาวราศีพิจิกค่ะ โอ้ย เห็นไหม เห็นไหมคะ ชาวพิจิกคะ การงานคุณมีความเจริญก้าวหน้ามากๆนะคะ เนี่ย จัดเต็มนะ เต็มที่เลยนะ การงานมีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานนั่นเอง คุณอาจจะไม่ได้หวังอะไรเยอะเนี่ยเห็นไหมคะ แสงสว่าง แสงสว่างอันนี้มันน้อยนิด คุณอาจจะไม่ได้หวังอะไรมาก อืม แต่มันได้มาแล้วแบบว่าเยอะมากกว่าที่คุณคิด เห็นไหมคะ การงานเนี่ย นะคะ การงานจะปังมากกว่าที่คุณคิดอีกนะ นะ คุณอาจจะคิดแบบไม่ได้ไกลมาก อืม หวังเล็กๆ อืม นะคะ แต่มันแบบว่าใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะ ชาวพิจิก เราดูค่ะ ในเรื่องของการเงินคุณค่ะ การเงิน เห็นไหม การเงินคุณอุดมสมบูรณ์มาก มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น นะคะ ชาวพิจิกอ่ะ คุณอาจจะคิดว่าจะซื้อบ้านซื้อคอนโด นะคะ ซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อที่ดินนะ คุณก็สามารถที่จะทำได้ นะคะ ชาวราศีพิจิก คุณมีโชคลาภจากเลขโทรศัพท์ให้โชคได้ด้วยนะคะ เนี่ย การเงินคุณเนี่ยนะ หรือบางคนเนี่ยได้เงินมาจากทางออนไลน์ ช่องทางออนไลน์ ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เงินไหลเข้าทางทางด้านออนไลน์นะ มีอยากจะซื้อบ้าน อยากจะซื้อ รถ เออ บ้านที่ดินตึกแถว อสังหาริมทรัพย์นะคะ สามารถซื้อได้มีความมั่นคงมากขึ้นทางด้านการเงินนะคะ รวมถึงคุณไปขอพรกับพระพรหม พระพรหมจะให้โชคคุณนะคะ ทางด้านการเงินด้วยนะ นะคะ เรามาดูไพ่ในเรื่องของโชคลาภกันบ้าง เมื่อกี้การเงินไปแล้วนะ โชคลาภอะไรอ่ะ โอ้ โชคลาภคุณก็จะแบบ อื้อหือ อำนาจวาสนาบารมีมาเต็มเลย อันนี้คือเลขที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภคุณนะคะ พญาครุฑ คือโชคลาภนี่มาแบบว่าเหนือเหนือ ชาวพิจิกนะคะ พญาครุฑนี่ก็คือความสำเร็จนะคะ ความเจริญก้าวหน้า เงินสด นะ ชาวพิจิกนะคะ โชคลาภคุณเนี่ย เงินสด แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ สมบูรณ์แบบอย่างกับเป็นลูกของเทพมาเกิด นะคะ อยู่ในครอบครัวขององค์เทพเลย ความอุดมสมบูรณ์แบบ เยอะแยะมากมายเลยนะ ชาวพิจิกในช่วงปักแรกนี้นะคะ คุณไปขอพร นะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าองค์ปู่ฤาษีนะคะ ครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือนะ ทำบุญทำทานแล้วคุณจะยิ่งเฮงยิ่งปัง ในเรื่องของโชคลาภนะคะ ชาวพิจิกนะคะ มีความสมบูรณ์แบบ อืม มีโชคลาภ มีชีวิตที่ดีอย่างกาประหนึ่งเราแบบ เป็นลูกของเทพอะนะคะ เป็นหนึ่งในครอบครัวขององค์เทพเลยนะ อุดมสมบูรณ์อย่างนั้นเลยทีเดียวนะคะ ชาว ราศีพิจิกมาดูความรักค่ะ ความรักเป็นอย่างไร ความรักชาวราศีพิจิกมีการแอบส่องกันนะ มีความแอบส่องกันอะไรกันนะคะ ตัวตนของคุณนะ กับคนอื่นเนี่ยคุณยอมไม่ได้ แต่กับแฟนเนี่ยคุณโอเค คุณยอม ซีโรราบให้กับแฟนของคุณ คู่ครองคนรักของคุณ นะคะ ชาวพิจิก หรือใครหลายๆคนมองว่ามีแนวโน้มที่จะแต่งงานด้วยนะคะ แต่งการแต่งงานนะ หรือว่าตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าฉันจะเลือกคนนี้แหละ นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรามาดูไพ่อยากจะแนะนำอยากจะบอกอะไรคุณ ไพ่อยากจะบอกว่า นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยคุณอยากได้อะไรคุณก็จะซื้อ นะคะ หรือว่ายอมจ่ายเพื่ออะไร เพื่อความสบายใจของ คู่ครองคนรัก หรือจ่ายแล้วมีความสุขให้กับคนที่คุณรักนั่นเอง นะคะ จ่ายเพื่อคนที่คุณรัก จ่ายแล้วแบบว่ามีความสุข มีความอบอุ่น ดูแลคนในครอบครัวนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ถือว่าในช่วง ปักแรกนี้คุณจะได้เงินได้ทองมาร่ำรวยแหละ ได้เงินมาแล้วก็ดูแลคนในครอบครัว ยินดีที่จะจ่ายเพื่อความสุข ยินดีที่จะจ่ายเงินเพื่อทำให้คนในครอบครัวมีความสุขนั่นเองค่ะ ชาวราศีพิจิกก็ขอให้คุณเฮง คุณปัง คุณเฟมัส เหมือนไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวให้กับคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ